การทำงานของซีเซียมคือ มันใช้ในโรงอุตสาหกรรม เพราะว่าในโรงอุตสาหกรรมมันจะมีท่อน้ำเยอะๆ แล้วซีเซียมคือมันจะบอกว่าวัดความไหลตรวจสอบว่าตรงไหนรั่วที่ครูอธิบายไป ได้บางจุดเราจะมองไม่เห็น แต่ซีเซียมจะช่วยบอก
Okay, the next one.
ต่อไปเป็นยูเรเนียมใช้ ส่วนใหญ่คือใช้ในโรงงาน นิวเคลียร์อยู่แล้ว โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เพราะว่าเป็นเชื้อเพลิง ต่อมาก็เป็นแกมมาก็แกมมา จะช่วยในการหารอยรั่ว คือบางจุดเราจะไม่สามารถเห็นว่าในตรงนั้นมันมีรอยรั่ว เราก็จะใช้แกมมาในการหารอยรั่วแทน ต่อมาเป็นด้านการแพทย์ เริ่มจากไอโอดีน 131 หน้าที่ของมันคือ ตรวจสอบเรื่อง มะเร็งต่อมไทรอยด์ ใช่ มะเร็งต่อมไทรอยด์ที่เราต้องใช้เพราะว่า ในร่างกายเรามันมีไอโอดีน ซึ่งอันนี้ก็เป็นสัตว์มันก็เป็นไอโอดีนเหมือนกัน เราก็สามารถฉีดเข้าร่างกายได้เพื่อเป็นการรักษา ในเรื่องต่อมไทรอยด์ ต่อมาจะเป็นฟอสฟอรัส 32 ตรวจหา ลูคีเมีย
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
โรค ก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาว ปกติเม็ดเลือดขาวจะมีหน้าที่ในการ ช่วยกำจัด พวก เชื้อโรค แต่ถ้าเราเป็น มะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือโรคลูคีเมีย จะทำให้ เม็ดเลือดขาวนั้นตรงข้ามคือมาทำร้ายเราแทนเราก็เลยต้องใช้ฟอสฟอรัส ซึ่งในร่างกายเราใน DNA เราจะมี ฟอสเฟต ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกับฟอสฟอรัส ก็เราก็สามารถฉีดเข้าร่างกายเราได้เพื่อเป็นการรักษาลูคีเมีย และตัวสุดท้ายที่เราเรียนของวันนี้คือโซเดียม 24 คือการหมุนตรวจสอบการหมุนเวียนของเลือด ใช่ ช่วยการตรวจสอบการ หมุนเวียนของเลือด ก็จบกันแล้วนะครับ